วันนี้พร้อมครับพร้อมออกลุยครับมื้อนี้
ไปพอกันอยู่ไหมครับ
เก้าคนครับมื้อนี้
ยอดครับ
ออกล่าปลาชะโดครับ
ลุยกันเลย
ไปครับ พร้อมเดินทางครับ
ไปอย่างเดียวผมมาตี
ครับหอดไม้นะครับ ตามล่าปลาชะโดครับมื้อนี้น้ำขึ้นคักมื้อนี้ ครับ มาจะลงไม้ แต่ว่าสิตั้งกล้องยากแน่แล้วมื้อนี้จะได้เห็นช็อตบ่มื้อนี้ น้ำขึ้นร้ายแห้ง ครับ มามื้อนี้10คนพอดีครับ ทีมงาน น้ำขึ้นร้ายแห้งคุเทือผลพยางไปหอดลุ่มครับ เที่ยวนี้สิตั้งกล้องได้บ่ ครับรอเบิ่งครับรอเบิ่ง ก็ได้แล้วครับปลาโดโซ่แน่ ใหญ่บ่
เปลี่ยนผู้โซ่เลยดี
เจ้าของปลาเพิ่น โอ้โห2 โลอยู่บ่
2 โลเอ็ด
2 โลครับได้ผลงานอยู่ครับแต่บ่เห็นช็อตกัด หายากหายากครับ
ก็ปลาขอบก็ไปได้
กูฉีกฮะ
ปลาหายากครับ
ฉีกแล้วไอ้ กีเปอร์มันกระดิ่นมันสะบัด นี่ถามบุขีบมึงที่นั่น
ครับ ติมซ้ำเฮ็ดแล้วครับ เฮ้ยใสสวยครับใสสวยครับ มาแล้วครับมันมาแล้ว นี่จากปลาโดครับมาหาตีประสูตรครับปลาโดบ่ได้เรื่องครับ ประสูตรเฮามาแล้วครับ อีหยังอะอยู่หั่นน่ะ โอ้ย ใส่สวยครับดอกนี้ครับ สวยงามครับสวยงามครับปลาหยังเพิ่นผูกปลาหยังไว้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไปยังยางพารามา
โอ้ปลานิ่น เพิ่นผูกปลานิ่นไว้ข้างเรือเพิ่นเพราะมันปลาสวบอยู่นี่กำลังว่าสิตีเอา <laughs> อันนี้สายอ่อนครับอันนี้สายอ่อนมาน้ำเขาจะซื้อบ่สิทธิ์มื้อนี้ว่าซั่น
ปวดหลังครับ ปวดหลังแฮง
อ้าวเฮาได้เห็นปลาสูตรครับปลาโดก็ได้เห็นนะครับ
อ่าดูกัด
เอาละครับเอาละครับ
ขึ้นมา เอามันขึ้นมา
ของใหญ่ครับ
เอามันขึ้นมา
ของใหญ่ครับ
มาตั้งกัน
<laughs> เจอแล้วครับ
มานัดเอามันขึ้นมา ตัวแบบใจแม่ง เอา
ของแท้ครับ ของแท้
เอาแม่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
กิปเปอร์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 
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
ปลาพ่วง
นี่ก็ดีดคุ้มตายของจะง่อยนี่
เอา gripper มา
เสร็จแล้วครับ ได้หอดกวดครับ โห ของแท้ครับ
แบบแม่นเลยครับ เสือกเส้นเลยน้อยก็ยังถือ มาที่หายเลย น้องน้ำมู ยาสูบก็จับเอาบ่ได้เจ้าไหนจับยาใส่ปากเรา
เมื่อยครับมื้อนี้ปลาก็บ่ได้ครับ บ่ค่อยได้กัน คนยังบ่ได้จักตัวก็ยังมีอยู่ผมมีแต่ผู้หนึง
3 แต้มครับ
เราไปซื้อจับปลาแดกอีกได้หน่อย
ยังหลายคนอยู่บ่ได้หาคนที่ยังบ่ได้ปลา ยังอีกไม้หนึ่งครับ ไปลงอีกไม้หนึ่งเขาก็สิกลับกันแล้ว
ผมเป็นไข่สิดอก
ครับมาหอดไม้สุดท้ายแล้วครับผู้ลมแห้งขนาด กล่องก็สั่น
วันนี้ก็อำลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
วันนี้ไปหาปลาโดมากอะ ได้อยู่ครับนี่ครับ โอ้นะ
เรื่องพี่น้องบอกไป
บ่ตายบ่ตาย
ตั้งนี่นะ
ตั้งนี่นะ
มาที่คนครับนี่บอก
ตัวนึง
แค่แน่ได้หน่อยครับ
น้ำไหลน้ำไหล
น้ำไหลลูกแห้งครับบรรยากาศดี คลิปนี้สามารถพักผ่อนนะครับคลิปหน้าไปทางไหนฝากหน้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับได้อีกครับตัวนึง
ยอดครับใหญ่ที่สุด ไป กลับบ้าน นี่ก็พอบัด อุ้ยลืมกดถ่ายว่ะเอาไหม ลืมกดถ่าย